มหาชนคนไทยบ้านบ้านพอเสร็จจากงานก็สังสรรค์เฮฮา หาของกินของใช้ตามป่าตามแรงศรัทธาภาษาวันบ้านบ้าน
สวัสดีครับพบกับผมนะครับกาดน้อยนอนนันครับกับพี่เล็กโบใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่เล็กโบใหญ่นะครับ ออกมาจากป่านะครับ แล้วมาชิมอาหารข้างนอกดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ กับร้านอ่า ข้าวราดแกงนะครับนายก้องนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านก่อนนะครับ ว่า ร้านเปิดเมื่อไหร่นะครับ ตั้งอยู่จุดไหนนะครับ อาหารเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อ่ะนะครับ หน้าตาอาหารนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายเมนูนะครับ แต่ละเมนูนะครับ เดี๋ยวไปถามอ่าเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ แต่ละเมนูเป็นยังไงนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ สวัสดีครับพี่ก้องครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับ ร้านนะครับ ตั้งอยู่จุดไหนครับ
อยู่น้ำจำครับผม
อยู่บ้านน้ำจำนะครับ
เลยสวนโตโยต้ามาสักร้อยเมตร ซ้ายมือเลย
เลย เลยศูนย์อ่าเลยศูนย์โตโยต้านะครับ มาร้อยเมตรนะครับ ใครนะครับสนใจนะครับ อยากจะมาลองชิมลองทานนะครับ อาหารแต่ละวันนะครับ จะเหมือนกันไหมครับ
ก็มันจะวนกันไป มีประมาณหกสิบอย่าง
อ๋ออาหารนะครับ จะวนไปวนมานะครับ ประมาณหกสิบอย่างนะครับ
จะซ้ำๆไม่ได้ว่าลูกค้าประจำมันมากินทุกวัน
ใคร อ่ะนะครับซ้ำไม่ได้นะครับ อาหารขึ้นชื่อเลยครับ ตอนนี้วันนี้นะครับ เมนู
ก็มี
ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับ เราก็ต้องใส่หน้ากากนะครับอ่ะ
จะมีเขียวหวาน มีอันนี้
พูดดัง
อันนี้จะเป็นปลาดุกฉู่ฉี่ปลาดุก
อ่าชูชีปลาดุกนะครับ
อันนี้จะขายดีมาก
อันนี้ขายดีนะครับ
อันนี้ไม่พอ
เดี๋ยวเราจะกิน อันนี้นะครับ แล้วก็แกงเขียวหวานนะครับ อ่า เอาอะไรอีกครับ แนะนำมาเลยครับ
ขายดีทุกอย่างครับ
เอาขายดีทุกอย่างเอานี่ครับ นะ
อันนี้ก็ไก่
ไก่นะครับ
ผัดพริกแกงไก่
ผัดพริกแกงไก่
ใส่ลูกเนียง
ใส่ลูกเนี่ย
แกงไก่ใส่ลูกเนียงก็มันก็จะมีรสเผ็ด เพราะว่าที่นี่พริกแกงจะไม่เหมือนที่อื่น
ทำเองทุกวันทำสดๆนะครับ
ครับผม กับพริกแกงจะไม่เหมือนที่อื่น
อ่าพริกแกงจะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่า
แกงเหมือนกันแต่แปลกที่รส
ทำสด สดทุกวันนะครับ อาหารสดทุกวันเหลือทิ้งนะครับ ส่วนมากจะไม่เหลือนะครับ
กับ
อ่า
เหลือก็ให้ลูกน้องไปกินที่บ้านกัน
เวลานะครับ เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง บ่ายสามก็ปิดแล้วครับ
อ่าบ่ายสามปิดนะครับเจ็ดโมงถึงบ่ายสามนะครับ ส่วนท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ
ทั้งหมด
อยากจะเข้ามาชิมนะครับ ก็ลองติดต่อนะครับ เบอร์โทรฝากเบอร์โทรไว้เลยครับ
ศูนย์เก้าหกครับเจ็ดหกสองเก้าเจ็ดเก้าหก
ศูนย์ โอเคนะครับ
ครับผม ยังมีก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับผม
เดี๋ยว ผมจะเอาเบอร์ลงไว้ด้านล่างไว้ให้ดูนะครับ ใครอยากจะมาชิมนะครับ ก็ลองโทรเข้ามาก่อนนะครับ ว่าร้านเปิดกี่โมงนะครับ อาหารพร้อมตอนไหนนะครับ อ่าได้ข่าวนะครับ
ปิดเดือนละสองวัน
ได้ข่าวนะครับว่า เปิดสาขาสองครับ อยู่ที่ไหนครับ ตรงไหนนะครับ
อันนั้นที่เชียงรายครับที่บันดู
อ่า ที่เชียงรายบ้านดูนะครับ ใครอยู่เชียงรายนะครับ อยากจะไปกินนะครับ โทรเข้ามาเบอร์
เบอร์เดิมครับ
เบอร์เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ข้างล่างนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอลองไปกินไปชิมดูก่อนนะครับ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ อร่อยก็บอกอร่อยนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับ กับข้าวนะครับ อ่ะเอาข้าวมาก่อนครับ เดี๋ยวให้พี่เล็กบัวใหญ่ชิมก่อนนะครับ
ไม่ชิมข้าวเปล่าครับ
มา เราจะสั่งไม่เยอะนะครับ กับข้าวสี่อย่างก็ไม่น้อยนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับ อ่ะไฮไลท์ตรงนี้นะครับก็คือน้ำพริกกะปินะครับ ฟรีนะครับ ผักก็ฟรีนะครับ
อ่ะอันนี้แถมให้ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
อ่า นี่แถมให้ครับเจ้าของร้านใจดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับ
ครับผม
ครับ นั่งกินด้วยกันก่อนพี่
สั่งได้เลย
อ๋อโอเคครับ <laughs> อ่ะมาครับ
นี่ฟรีเหรอครับ
ฟรีครับฟรีฟรี
อ๋อกลับได้วะ
ได้ได้ใครนะครับที่ตังน้อยนะครับ อยากจะกินข้าวเปล่านะครับเขามีน้ำพริกให้ฟรีนะครับ เออร้านนี้ดีนะครับ ดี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 อ่ะเดี๋ยวผมขอชิมน้ำพริกก่อนนะครับ อืม ใส่ไปเลยครับ
ปกตินี่มันเขาเวลาเราออกนอกบ้านเนี่ยเขาจะต้องให้ใส่แมสตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ
เวลานะครับ
ผมไม่ถนัดนะครับ ผมขอไปฝั่งโน้นดีกว่าครับนะฮะเดี๋ยวจะชนกันครับ ไปนั่งฝั่งโน้นดีกว่า
อ๋อนี่
อ้าวพี่เล็กผู้ใหญ่
ตัวใหญ่กินฝั่งซ้ายครับ
หมีหมีหมี
เอ้ยชนกับกาดน้อยนอนนานชนกับหมีครับเดี๋ยว
เออเนาะเขาเขากินฝั่งซ้ายนะครับ
บรรยากาศก็โอเคนะครับอยู่ริมถนนนะครับอาจจะเสียงดังไปหน่อยแต่ว่าเป็นไงฮะ
อือหือพูดไม่ออกครับ
คุณอ๋อเผ็ด
หิว
ไม่เหมือน อี พี ที่แล้วนะ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ
อร่อยนะครับถือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผัดพริกแกงสตอใช่ไหม
ใช่ใช่
ลูกลูกเนียงลูกเนียงไม่ใช่สตอครับผม
ลูกเนียง น้ำพริกกะปิ
อันนี้ถ้า
สุดยอดครับเด็ดครับถือว่าเด็ดนะครับ
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นไก่นะไก่
ผัดไก่ใส่ลูกเนียงนะ
ไก่ใส่ลูกเนียงนะครับ
อือหือ
จะชิมแบบสดๆไม่ผสมข้าวครับ
อันนี้คือชูชีปลาดุกนะครับนี่ครับ
อืม
เป็นไงครับ
มันจะรสชาติไม่เหมือนอาหารบ้านเราเนาะแต่ก็อร่อยไปในอีกรูปแบบหนึ่ง
อืมก็เป็นพริกแกงนะครับเขาทำเองนะครับ
ครับมันเป็นเป็นพริกพริกแกงอ่า
ทำทำสดๆนะครับสดๆวัน
สูตรเฉพาะของร้านนี้เลย
ใช่ใช่ใช่สาขาสองนะครับอยู่ที่เชียงรายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านดู่นะครับใครนะครับอยากจะกินนะครับแต่ไม่รู้ตำแหน่งนะครับก็โทรไปนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวขอกินก่อนเลยครับ
บ้านดูบ้านดูอ่า รายการต่อไป เขียวหวานนะครับ
อืม
อันนี้หมูหรือไก่เนี่ย
อืม ปลาโคตรกรอบนะครับโคตรกรอบ เป็นไงครับพี่เล็กบัวใหญ่ ถูกปากไหมครับ
ผมไม่ค่อยแย้มนะครับชกอย่างเดียวครับผม
<laughs>
<laughs> นักมวยเก่าครับ
ยัดไม่เป็นนะครับ อืม อร่อยนะครับ ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้นะครับ เขาเปิดมาได้ตั้ง กี่ปีนะ ปีสองปี สองปีนะครับ น่าจะสองปี
เปิดสองปีละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจร้านนี้นะครับ ก็คือ เขาจัดโต๊ะ ไม่ไม่ติดกันมากนะครับ อ่า เพื่อรักษาระยะห่างนะครับ
หรือว่ารสชาติถูกปากนะครับ ถูกปากเลยนะครับ
โอ้ข้าวราดแกงไม่ควรพลาดครับร้านนี้
อ่า ข้าวราดแกงนะครับ ทุกอย่างนะครับ จะไม่เกินราคาห้าสิบบาทนะครับ ถ้าใส่เป็นถ้วยแบบนี้นะครับ ก็ อ่าใส่เป็นถ้วยสามสิบนะครับ สามสิบบาทนะครับ อย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นราดข้าว ราดข้าวสองอย่างสี่สิบบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ถือว่าราคาก็โอเคนะครับ ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับอ่าช่วงนี้ก็ยุคโควิดนะครับ เราก็ช่วยกันไปนะครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ผักเออผักบริการฟรีนะครับผักบริการฟรี
ครับ หมด หมดไปเอาเองนะครับหมดเติมได้ไปเอาเองเลยนะครับ
หมดเติมได้ครับ บุฟเฟ่บุฟเฟ่
บุฟเฟ่นะครับ
มีบุฟเฟ่ผักกับน้ำพริกกะปินะครับ
ใช่ใช่อืม ร่วงอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเติมโอเมก้าหน่อย
โอเมก้า ปลาที
เขาบอกหู
อ๋อ ก็มีสามตัวนะครับ ก็เป็นปลาทีนะครับ
เขาบอกอยากสลัดให้กินปลา ผมก็สั่งมากินทุกวันครับ ก็โดนหลอกอยู่เรื่อย
มีปลาหนึ่งครับที่ไม่ฉลาดครับ
ปลาอะไรครับ
ปลายุ
<laughs> บ้านบ้านเป็นตลกวะเนี่ย
<laughs> อืม โอเคนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ อืม
อืม
อร่อยถูกปาก
กรอบนอกนุ่มในครับปลาทู
ปลาทีนะครับ
มีสามตัวใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วเราไม่ควรจะเกรงใจกันแล้วนะเพราะว่าเจอกันหลาย อี พี แล้วเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือแล้วกัน มันยากครับ
อืม อร่อย
นี่นะครับนี่หัวปลาทูนะครับ ปกตินี่ถ้าคนทอดไม่เป็นนี่ มันจะกินไม่ได้ครับมันจะเป็นแข็งๆนะครับ แต่ตัวนี้ทางร้านนะครับเขาทอดมาให้แบบ กำลังกรอบพอดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อน
อร่อยนะครับ
อืม กินได้หมดเลยครับ ทั้งตัว ไม่ต้องทิ้งอะไรสักอย่างครับ
ใครนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ อยากจะมาเที่ยวแม่สายนะครับ ลองมาเปิดใจกินร้านนี้ดูนะครับ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมบอกเลยครับว่าอร่อย อร่อยมากครับ
อร่อยจนแบบจะห่อกลับบ้านเลยนะครับ
อือหือ มีคนรักนะครับ มีคนรักมากนะครับ
ไม่ก็ก็เอาใจไปงั้นแหละปกติเวลาไปไหนไปทำ อี พี แต่ละ อี พี เนี่ยเขาเป็นคนจ่ายนะครับ ก็เลยต้องเอาใจเป็นพิเศษครับ
อืม ข้าวได้เยอะนะครับ ข้าวแค่สิบบาทนะครับ ใครอยากนะครับ จะ สั่งข้าวไปนะครับ สั่งข้าวเปล่าไปกินที่บ้านนั้นก็สิบบาทนะครับ ถือว่าได้เยอะนะครับ อืมครับ กินยังไม่หมดเลยนะครับ
มีซุปน่องไก่ป่ะ อะไรต้มจืด ไม่รู้แต่มันเนื้อเยอะมาก
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะครับ ว่าหมดนี่เท่าไหร่นะครับ กี่บาทนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดยรวมเลยนะครับ สรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ว่า อร่อย อร่อย อร่อยสุดๆนะครับ อร่อยนะครับ อร่อยมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของร้านนะครับ เขามาเก็บตังค์นะครับ ว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ต้องครับ เก็บตังค์เลยครับพี่
อิ่มไหม
อิ่มไหม โอ้โหบอกเลยครับว่าเหลือๆนะครับ
ล้างปากต่อ
โอ้โห อ่ะ
กล้วย
นะครับ กล้วยฟรีนะครับ มีกล้วยให้กินฟรีนะครับ ก็อ่านโดยรวมเท่าไหร่ครับ
อาหารก็ข้าวสามจานจานละสิบบาท กับ ถ้วยละสามสิบบาท สี่ถ้วย
สี่สามสิบสอง
ร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถือว่าถูกไหมครับ ถูกนะครับ อ่ะ นะครับ ใครนะครับ สนใจนะครับ อยากจะมาลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น เบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ อ่าพี่ครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็มี
ขายเอามันนะบอกจะเป็นพ่อหลวงแล้ว
อ๋อ <laughs> พี่เขาบอกว่าขายเอามันนะครับ ขายเอามัน สาขาสองนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุนกันนะครับ ที่เชียงรายนะครับ อยู่บ้านดูนะครับ อยู่ซอยอะไรครับ
อ่าก่อนถึงแยกราชภัฏนะครับซ้ายมือเลยประมาณประมาณสองร้อยเมตรก่อนถึงเมกะโฮมป้ายใหญ่ๆมีอยู่นั่นนะครับ
อ่ะ เดี๋ยว
รับรองความคลาสสิก
ติดต่อทางไหนได้มั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับปึ๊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 บนะครับ แล้วว่าติดต่อ Facebook ทางไหนนะครับ เบอร์อะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
มหาชนคนไทยบ้านบ้านพอเสร็จจากงานก็สั่ง